คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินความพร้อมของตลาดกลางกุ้งนะคะซึ่งคาดว่า 1 มีนาคมนี้อาจจะเปิดการค้าขายฟื้นเศรษฐกิจให้สมุทรสาครได้ค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร พร้อมด้วยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินความพร้อมของตลาดกลางกุ้งใน 2 มิติคือมิติที่ 1 นะคะ ส่วนของตลาดหรือพื้นที่การค้าขาย และมิติที่ 2 คือสถานที่พักอาศัย ที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยการตรวจประเมินผลการแก้ไขปรับปรุงพื้นที่ตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครนี้ จะนำไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร ว่าจะมีคำสั่งอนุญาตให้เปิดตลาดกลางกุ้งกลับมาค้าขายได้ตามปกติหรือไม่ในวันที่ 1 มีนาคมที่จะถึงนี้สำหรับหลักเกณฑ์การประเมินเพื่อการเฝ้าระวังและการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในส่วนของตลาดนั้นมีมาตรการที่ต้องปฏิบัติอาทิเช่นกำหนดทางเข้าออกที่ชัดเจนถ้ามีทางเข้าออกหลายทางก็ต้องมีคัดกรองทุกทางมีการคัดกรองทุกคนที่เข้าไปใช้บริการโดยวิธีการสังเกตสอบถามอาการและใช้เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายเป็นต้นทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ใช้บริการมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลแผงค้าโต๊ะและที่นั่งยืนสำหรับการซื้อสินค้าและชำระอย่างน้อย 1-2 เมตรมีที่ล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอมีการทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ตลาดบริเวณที่ให้บริการแผงจำหน่ายอาหารสดหรือแผงจำแหละเนื้อสัตว์สดด้วยน้ำยาทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อประจำทุกวันและล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งมีพนักงานดูแลรักษาความสะอาดประจำตลาดและบริการเป็นช่วงเวลาการจัดสภาพแวดล้อมในตลาดต้องจัดให้มีการระบายอากาศที่เหมาะสมมีมาตรการลดความแออัดในพื้นที่ให้บริการเช่นกำหนดจำนวนคนต่อพื้นที่กำหนดระยะเวลาในการซื้อขายให้กับลูกค้าแต่ละคนเป็นต้นทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมที่ให้บริการในตลาดโดยเน้นบริเวณจุดเสี่ยงมีการจัดการขยะอย่างถูกต้องนอกจากนี้ในส่วนของผู้ค้าและผู้ปฏิบัติงานในตลาดเมื่อมีอาการเจ็บป่วยให้หยุดขายและไปพบแพทย์ทันทีต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการต้องล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังปฏิบัติงานและหลังออกจากห้องน้ำและหลังสัมผัสสิ่งสกปรกลดการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้อื่นเช่นการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
ท่านนายอำเภอเมืองสมุทรสาคร ท่านปลัดเทศบาลนคร
1-2 เมตรการแสดงป้ายราคาสินค้ามีอุปกรณ์หรือถาดสำหรับรับเงินจัดทำระบบชำระเงินออนไลน์เป็นต้นผู้ปฏิบัติงานเก็บขยะและทำความสะอาดต้องสวมถุงมือยางผ้ายางกันเปื้อนรองเท้าพื้นยางหุ้มแข็งและใช้คีมคีบด้านยาวคีบขยะและใส่ถุงขยะปิดปากถุงให้มิดชิดแล้วล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังปฏิบัติงานเมื่อปฏิบัติงานเสร็จในแต่ละวันให้อาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ทางด้านผู้ซื้อผู้บริโภคสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่มาใช้บริการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตรและวางแผนในการซื้อสินค้าเพื่อความรวดเร็วและลดระยะเวลาในการใช้บริการตลาดขณะที่มาตรการเสริมเพื่อการป้องกันคือมีระบบสั่งซื้อและระบบการชำระเงินออนไลน์มีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับการป้องกันโควิด -19 และมีมาตรการลดปริมาณขยะและลดการสัมผัสส่วนที่พักอาศัยนะคะก็จะต้องเช่าพักอาศัยกันอย่างไม่แออัดมีการรื้อถอนสิ่งต่อเติมที่ไม่ได้มาตรฐานก่อให้เกิดอันตรายและการออกมาตรการบังคับใช้ตามหลักสุขอนามัยเป็นต้นนายณภัทร เอมอ่อนนายอำเภอเมืองสมุทรสาครในฐานะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่าวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครโดยท่านรองธีรพัฒน์ คชมาศและรองสุรศักดิ์ผลยังทรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้มอบหมายให้มาตรวจประเมินตลาดกลางกุ้งตามนโยบายของจังหวัดสมุทรสาครที่จะผลักดันหรือจะเปิดตลาดกลางกุ้งอีกครั้งเพื่อให้พี่น้องจังหวัดอื่นได้เข้ามาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดกลางกุ้งโดยในครั้งนี้ได้มีการประเมินอยู่2ด้านด้วยกันคือด้านตลาดของเจ้าของแพกุ้งที่มีอยู่40กว่ารายแล้วก็แพค้าขายอีกประมาณ150แพซึ่งการประเมินนี้นะคะเป็นไปตามขั้นตอนระเบียบของการเป็นตลาดว่าจะต้องมีมาตรฐานตั้งแต่สุขลักษณะความสะอาดความโปร่งแสงโดยเฉพาะการเข้าออกของตลาดกลางกุ้งที่จะต้องมีความเข้มงวดผู้ที่เข้ามาจะต้องปิดแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตรวจวัดอุณหภูมิมีระยะห่างพร้อมกันนี้สิ่งใดที่ยังขาดหรือยังไม่สมบูรณ์แบบก็ได้แนะนำให้กับผู้ประกอบการได้นำไปปฏิบัติส่วนอีกหนึ่งด้านนะคะคือการตรวจหอพักอพาร์ตเมนต์หรืออาคารพาณิชย์ซึ่งเดิมนั้นได้มีแรงงานต่างด้าวเช่าพักอาศัยค่อนข้างหนาแน่นแต่ในปัจจุบันก็ลดลงไปหมดแล้วโดยแต่เดิมมีอยู่ 2,000 กว่าคนตอนนี้อยู่ประมาณ 1,500 คนก็ลดไปเกือบครึ่งและก็เป็นแรงงานที่มีผู้ประกอบการควบคุมด้วยเพราะฉะนั้นตลาดกลางกุ้งก็จะไม่มีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาแล้วทั้งนี้จากการประเมินรอบแรกนะคะคาดการได้ว่าตลาดกลางกุ้งน่าจะเปิดทำการค้าขายได้ในวันที่1มีนาคมโดยในวันอาทิตย์ที่28กุมภาพันธ์ทางผู้ประกอบการตลาดกลางกุ้งจะมีการทำบุญใหญ่จากนั้นวันที่1มีนาคม 2564 ถ้าไม่มีตัวแปรอะไรที่มาทำให้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็น่าจะเปิดตลาดกลางกุ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดกลางกุ้งทุกคนด้วยโดยหากตลาดกลางกุ้งกลับมาเปิดได้อีกครั้งก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสมุทรสาครให้เป็นได้เหมือนดั้งเดิมที่เคยมีมาเพราะตลาดกลางกุ้งแห่งนี้ถือเป็นทำเลของการค้าขายสัตว์น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครดังนั้นการเปิดตลาดกลางกุ้งค้าขายภายใต้มาตรการ New Normal นี้จะเป็นการประกาศให้คนทั่วประเทศได้รับรู้กันว่าแหล่งที่เคยเป็นคลัสเตอร์ของโรคโควิด -19 ระลอกที่ 2 ตอนนี้ปลอดภัยและกลับมาค้าขายได้ดังเดิมแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่สถิติและตัวแปรระหว่างวันนับต่อจากนี้ไปแต่เบื้องต้นถ้าเป็นไปตามที่ลงมาตรวจนี้ก็พอจะมั่นใจได้ว่าวันที่1มีนาคมที่จะถึงนี้ตลาดกลางกุ้งจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านนายศิรเมธสุทธิกรวรรัตน์เจ้าของแพกุ้งก็บอกนะคะว่ารู้สึกดีใจที่ตลาดกลางกุ้งจะได้กลับมาเปิดค้าขายกันอีกครั้งซึ่งไม่เพียงแค่ผู้ค้าในตลาดเท่านั้นที่รู้สึกเช่นนี้แต่รวมไปถึงแรงงานในตลาดเกษตรกรผู้นำสินค้ามาขายกับตลาดกลางกุ้งและลูกค้าที่เคยซื้อสินค้ากันด้วยซึ่งครั้งนี้ทุกคนก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันที่1 มีนาคมนี้ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ